สนับสนุนโดยโปนบ อะคาเดมี่
สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่นพครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณอาร์ตสวัสดีครับอืมของวันนี้มาหาผมถึงที่เลย
เขาเรียกว่าถ้าเป็นหลักฟุตบอลเนี่ยเขาเรียกว่ามาหาเรียกว่าบ้านเลย
อืมครับ
ถ้าเป็นกอล์ฟเนี่ยเรียกว่า home course
ผมคอสเลย นะ
home course ของโปรนพคุณวงหล่อเลย
ครับ
นะครับผมอันนี้ก็วันนี้ผมเองก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมที่บ้านเนี่ยได้รู้จักว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เนี่ยโรงเรียนสอนกอล์ฟนะครับผมหรือวิธีการเล่นกอล์ฟที่ดีเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีอะไรที่เฮ้ยท่านผู้ชมที่บ้านจะบอกมีอย่างนี้ด้วยเหรอนะครับผมซึ่งพี่นพเองเนี่ยมีอุปกรณ์ทุกอย่างเรียกว่า
ครับ
ครบถ้วนเลยเนาะพี่นพเนาะ
อืมครับ
ครับผมยังไงวันนี้เดี๋ยวยังไงต้องรบกวนพี่นพนิดนึงว่าพาดูนะครับว่าโรงเรียนของพี่นพเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม ครับ คือสมัยก่อนเวลาเราเรียนกอล์ฟกันเนี่ยก็จะเน้นการดูถ่ายวิดีโออย่างเดียวนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการการคาดเดาจาก
ครับผม อือฮึ
ball flight บ้าง
อือฮึ
หรือว่าดูจากผลงานของนักเรียนบ้างนะครับแล้วโปรผู้สอนเองเนี่ยก็จะเอามาวิเคราะห์นะแล้วก็เอาไปสอนนักเรียนซึ่งอันนั้นเป็นเป็นผมเรียกว่าเป็นสมัยสมัยเก่าละ
อือฮึ อันนี้เรียกอันนี้ในในในฐานะผมนะผมเคยเป็นนักเรียนเรียนกอล์ฟมาก่อนผมว่ามีวิดีโอนี่ก็ถือว่าโอ้โหถือว่าทันสมัยแล้วนะ
ครับ ครับ อืม มากเรียนสอนกอล์ฟสมัยใหม่เนี่ยเราต้องการข้อมูลหรือว่า
อือฮึ
Data เนี่ยมากกว่าการถ่ายวิดีโอเพราะว่าการดูวิดีโอเพียงเดียวเนี่ยเราเห็นแค่มิติเดียวแต่ว่าสมัยนี้มีเครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเป็น
ถูกต้อง อือฮึ
launch monitor ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์วัดการเคลื่อนไหวของร่างกายที่เรียกว่า K-Waste
อือฮึ
หรือแม้กระทั่ง pressure mat ที่วัดแรงกดที่เท้า
โอเค
ตอนนี้มันมันสามารถวัดสิ่งที่เรามองไม่เห็นในอดีตเนี่ยให้กลับมามองเห็นได้แล้ว
โอ้โปรนพเนี่ยเรียกว่ามีอะไรที่เหนือกว่านั้นไปอีกนะครับผมมีทั้ง
ครับ อืม
K-Waste นะครับผมดูการ
ครับ
turn ของ body นะครับแล้วก็
อ่าใช่
body plate นะครับเรียกว่าดูการกระจายน้ำหนัก
ครับ อืม ถูกต้อง
การเหมือนเรียกว่าการ rotate น้ำหนักนะครับผมซึ่งกอล์ฟจริงๆเลยท่านผู้ชมน่าจะทราบเลยว่ากอล์ฟเนี่ยคือการ
ใช่ ครับ
turn นะ
อืม
คือการเรียกว่าการย้ายน้ำหนักจากอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปตีอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับถูกต้องไหมครับโปรนพ
ครับ อ่าใช่ครับตัวนี้ก็จะบอกได้อืม
ซึ่ง เอาเริ่มจากอันแรกเลยเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะโปรนพคือเรื่อง
ครับ
launch monitor
อ่าใช่ครับ
นะครับโอ้อันนี้จอข้างหลังเนี่ยค้างอยู่ตั้งนานแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้มันคืออะไรเอ่ยโปรนพ
ก็อันนี้เป็นเป็นตัวข้อมูลที่ได้จาก trackman นะครับก็จะ
อือฮึ
บอกคร่าวๆในในหน้าจอนี้เนี่ยก็บอกเกือบสิบอย่างเหมือนกันนะทั้ง
โอ้โห
Dynamic Loft Dynamic Loft คือองศาหน้าไม้ตอน Impact นะครับ Attack Angle ก็คือมุมเข้าปะทะ
อือฮึ
Spin Loft คือเอ่อการหมุนของลูกนะครับแล้วก็
ใช่
Spin Rate กี่กี่ครอบต่อวินาที
อือฮึ
Club Path แนวสวิงนะครับ Face to Path หน้าไม้
โอ้
Face Angle ดูว่าเปิดปิดขนาดไหน
อือฮึ
Face to Path นี่คือหน้าไม้เทียบกับแนว
โอ
นะครับแต่ face angle เนี่ยเทียบกับ
้
target line หรือว่าเส้นที่เราเล็งนะครับแล้วก็
อืม
swing axis ก็คือแกนการหมุนใช่ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นถ้าในแง่การสอนนะถือว่าก็เพียงพอละนะครับสำหรับ
ครับผม แกนกันหมุน อือฮึ
trackman ที่บอกรายละเอียดขนาดนี้เนี่ยก็ก็สามารถที่จะแก้ได้ในหลายๆอย่าง
อื
อืม K-Vest นี่คือหน้าจอของ K-Vest ครับ K-Vest เนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถบอกว่าร่างกายเราเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะครับโดยจะมี
ครับผม อือฮึ
สี่ เซนเซอร์หลักๆนะครับ เดี๋ยวผมเอาเซนเซอร์ให้ดูก่อนนะครับ เซนเซอร์ สี่ ตัวนี้นะครับ
อือฮึ
จะวัดลำตัวนะครับลำตัวอันนี้เป็นมือนะครับ
อ๋อนี่เป็นมือ
มืออ่าใช่ อันนี้เป็นสะโพกอ่าโทษ อันนี้เป็นแขนซ้ายนะครับ
ครับผม
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลำตัวเห็นไหมถ้าผมขยับตัวเนี่ยมันก็จะไปตาม
อ๋อดุกดิกดุกดิกอยู่เนี่ยครับเนี่ยโอ้ท่านผู้ชม
อันนี้ก็จะเป็นสะโพก ซึ่ง สี่ ตัวนี้เนี่ยเวลาใช้สอนเนี่ยก็จะติดไปตรงร่างกาย
ก็ติดไปตรงร่างกายเลยแล้วเรารู้รู้ว่าเรา
ใช่พอติดอ่า
rotate ไปทางไหนเลยนะ
ถูกต้อง ตัวนี้เนี่ยจะใส่ไปไปที่ร่างกายของนักกอล์ฟ พอใส่เสร็จปุ๊บก็ตี พอตีเสร็จมันก็จะขึ้นมาเป็นกราฟ
โอ
ว่าแต่ละส่วนของร่างกายเนี่ยมันเคลื่อนไหวณตำแหน่งไหนกี่องศา
้
speed การหมุนเท่าไหร่
ครับผม
นะครับดังนั้นก็จะจะบอกข้อมูลเนี่ยได้ในหลาย ๆ มิตินะครับตรงนี้เรียกว่า
อือฮึ
K-Vest ทรี ดี ซึ่งเขาบอกว่าย่อมาจาก ทรี ดี three degree of freedom
อือฮึ
อืมนะครับทั้งการหมุนการเอียงการพับ
อือฮึ
นะเห็นไหมถ้าคุณน้าใส่ตัวนี้นะ
อืม
ยังไงพอจับออกมาเนี่ยรู้เลยว่าสวิงเรามีปัญหาตรงไหน
ถูกต้อง
อ่าเมื่อกี้เราพูดถึง K-Vest ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับอ่าใน
อือฮึ
K-Vest เนี่ยมันจะบอก sequence หรือว่าลำดับของร่างกายที่เรียกว่า kinematic sequence แต่ว่าในในแง่ของการถ่ายเทพลังงาน
อือฮึ
การตีให้ไกลคุณอาร์ตอยากตีไกลไหม
อืม ต้องอยากตีไกลดิทุกคนเนี่ยความฝันของนักกอล์ฟ
โอ้โห
amateur ทุกคนอยากจะตีได้ไกลขึ้นนะถ้าไม่มีความฝันนี่นะครับ Art of Golf อยู่ไม่ได้นะ
ไหม อืม ครับ ครับ อยู่ไม่ได้นะ
แล้วไอ้ Body Tag เนี่ยทำให้ตีไกลขึ้นเหรอพี่
ตัวนี้แหละที่ทำให้ตีไกลขึ้นนะครับ
โอ้ว้าว
เพราะว่ามันสามารถวัดการถ่ายน้ำหนักแรงกดที่เท้าเนี่ย
ครับผม
ว่าในแต่ละจุดของวงสวิงเนี่ยคุณถ่ายน้ำหนักได้ดีแค่ไหนนะครับ
ครับ
แรงกดที่เท้าในแต่แต่ละส่วนของวงสวิงมีแรงกดมากกี่เปอร์เซ็นต์ซ้ายและขวาคืออันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้ไม่ได้ให้ความสำคัญ
โอ้
แต่ว่าจริงๆแล้วสำคัญมากนะครับเพราะว่าแรงที่คุณสามารถใช้เพื่อออกแรงในการตีกอล์ฟได้เนี่ยมีแค่แรงเดียวก็คือแรงจากพื้นหรือว่า
อือฮึ ครับผม
ground reaction force
เก้าฟอร์ อ๋อ
ตัวนี้เลยเพราะฉะนั้นการที่คุณจะใช้ ground reaction force ได้ดีเนี่ยต้องมีการวัดการกดน้ำหนักที่ดี
ผมขอลองได้ไหมว่ามันใช้ยังไงเนี่ย
อ่า ลองลองขึ้นไปยืนก่อนครับ
อันนี้ใช้ยังไงครับเนี่ยไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ง่ายมากเลยครับ คือเวลาคุณนายขึ้นไปยืนเนี่ยจะเห็นว่าจะมีกราฟขึ้นนะเหมือนเหมือนเป็นแบบ
ยืน อันนี้ไว้หัวใจผมอะครับเนี่ย
เป็น อ่า ไม่ใช่ฮะ
เอาไม่ใช่เหรอฮะ
พื้นนะพื้น
พื้นเหรอฮะ
นี่คือแรงกดที่เท้าที่ที่คุณอาร์ตส่งไปนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยจะมี center of pressure หรือว่าจุดศูนย์กลางของน้ำหนักของเรา
อ่า
ซึ่งตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมถ้าถ้า
อย่างนี้ผมขออนุญาตได้ไหมว่าลองเหมือนกับจดสวิงสักอันหนึ่งผมลองเป็นเหล็กเจ็ดเนาะ
อ่า ได้เลย ได้เลย
อ่าลองเหล็กเจ็ดอ่าแล้วผมยืนอันนี้
อ่า จริงๆจริงๆลองตียังได้เลยครับแล้วเดินขึ้นมาข้างหน้าหน่อย
โอเค อ่าเดินขึ้นมาข้างหน้าหน่อย
อ่าแล้วลองแล้วลองได้ครับแล้วลองตีดูนะครับอ่าสมมติลองตีดูทีนี้มันก็จะ
ได้ไหมครับ อืม
record บันทึกไว้ละ
เป็นไงบ้าง
นะครับเนี่ย
อ่าลองตีดูลูกหนึ่งอ่าโปรนบลอง
มันก็จะมันก็จะบอกว่า
ดูหน่อยสิ
ณตอนตำแหน่งที่เรา set up เนี่ยเนี่ยนี่คือตำแหน่ง set up เห็นไหมไม้เนี่ยอยู่นี้นะครับน้ำหนักของคุณอาร์ตเนี่ยอยู่ส้นเท้า
อ่าครับโอเค
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ส้นเท้าอาจจะเยอะไปหน่อยส้นอ่าแล้ว
เยอะไปหน่อยแล้วความจริงค่าที่ดีควรจะเป็นยังไง
ก็ห้าสิบ ห้าสิบ ปลายปลายเท้าห้าสิบส้นเท้าห้าสิบ
คือตอนนี้ผมยืนเหมือนกับหงายหลังนิดหน่อย
ส้นอืมอาจจะด้วยรองเท้าด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับมันเลยลงที่ส้นเท้า
อ่าใช่ใช่ อ่า
ส่วนน้ำหนักซ้ายกับขวาเนี่ยถือว่าใช้ได้นะก็มามาอยู่ทางขวาหกสิบ
หกสิบ
หกสิบสี่สิบก็โอเคนะครับจากนั้นเราก็จะดูว่าโอเคเวลา
หกสิบสี่สิบอ่า
backswing ขึ้นไปจนสุดปุ๊บเนี่ย
ผมถ่าย
จังหวะการถ่ายน้ำหนักเนี่ยมีมีการถ่ายน้ำหนักมาดีขนาดไหนของคุณนัทถ่ายจากส้นเท้าขวามาที่ปลายเท้าซ้าย
ครับ อือฮึ
นะมาที่ปลายเท้าซ้ายปุ๊บ
อันนี้ผมมีการถ่ายน้ำหนักใช่ไหมฮะ
มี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 อยู่แล้วนะครับเนี่ยถ่ายกลับมาซ้าย
โอเคถือว่าสบายใจได้สัปดาห์หน้านะครับพี่นพเราจะมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับอุปกรณ์กอล์ฟ
ครับ อืมแน่นอน ครับ
นะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับสวิงและที่สำคัญที่สุดครับไลฟ์สไตล์ของผู้ชายนะครับผมจะพาไปดูอะไรเจ๋งๆอีกเยอะมากๆยังไงลองติดตามชมสัปดาห์หน้านะครับผมกับพี่นพคุณวงหล่อยังไงเราจะรอเจอท่านผู้ชมอยู่นะครับผม
ครับ
ได้ครับทุกวันจันทร์นะครับผมเอ่อเวลาสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มนะครับผมเจอพวกเราได้
ครับผม
นะครับผมยังไงสวัสดีนะครับผมวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ